ยอดสาวใช้ตัวน้อย ตอนที่สาม ชุนเซียงยกมือปิดปากอย่างตกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นภาพเช่นนี้ อดไม่ได้ต้องตกใจจนรีบก้มศีรษะลง ไม่รู้จะทำเช่นไรดี จะเดินไปหรือก็ใช่ที่ จะหยุดอยู่ตรงนี้ก็มิได้ หวนนึกคำพูดของสตรีที่เรียกบุรุษนั้นว่าท่านชายเจ็ด ในวังเจ้านี้ คนที่จะถูกเรียกเป็นท่านชายได้มีเพียงไม่กี่คน หากพวกเขารู้ว่านางอยู่ตรงนี้ และเกิดโกรธที่นางมาพบเข้า ไม่แน่ว่านางกับมารดาอาจถูกไล่ออกจากวังก็เป็นได้ นางยิ่งคิดยิ่งร้อนใจ ยิ่งคิดยิ่งไม่สบายใจ จะหาที่ซ่อนตัวอยู่ก่อน หรือจะทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วเดินไปข้างหน้าดีหนอ นับเวลาแล้วตอนนี้ นางควรจะไปถึงที่ที่แจกเสื้อผ้าฤดูหนาวได้นานแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะหลงทาง จนต้องมาบังเอิญพบเรื่องนี้ ทำให้เสียเวลาไปมากมาย นางกลัวว่าหากไปไม่ทัน พ่อบ้านหวังเกิดปิดประตูโกดังแล้ว ปีนี้นางคงไม่มีเสื้อผ้าหน้าหนาวไว้ใส่แน่ สำหรับชุนเซียงแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ว่าจะอย่างไร นางก็ต้องรีบไปเอาเสื้อผ้าให้เร็วที่สุด นางสูดลมหายใจลึกๆ ก้มหน้าก้มตาเดินย่องๆไปข้างหน้า หวังเพียงว่าทั้งสองจะมองไม่เห็นนาง ขอให้นางได้จากไปเงียบๆเถิด นางไม่อยากมีเรื่องมีราวใดๆทั้งสิ้น ไม่เป็นไรหรอกน่า เดินเบาๆหน่อย พวกเขาไม่มีทางรู้หรอก ต้องหาทางไปให้ไวที่สุด ว่าแต่ห้องโกดังอยู่ที่ใดกันหนอ นางก้มหน้าก้มตาสาวเท้าเล็กๆไปข้างหน้า ช้าก่อน เสียงนุ่มนวลของบุรุษลอยมาจากด้านหลัง ชุนเซียงสะดุ้งตกใจจนเรียกได้ว่าขวัญหาย เสร็จกัน พวกเขาเห็นนางแล้ว ท่านชายเจ็ดเรียกเจ้า ยังไม่รีบหันหน้ามาอีก สตรีนางนั้นตวาดเสียงเย็น ชุนเซียงรีบหันกลับมา ก้มหน้างุดจนแทบจะเรียกได้ว่าติดอก เจ้าพูดไม่ได้หรือ เป็นใบ้หรือนั่น เห็นท่านชายเจ็ดยังไม่รีบคารวะอีก ใครสั่งใครสอนฮึ สตรีนามอิงเย่ถลนตาตวาดเสียงลั่น ชุนเซียงคุกเข่าอย่างลนลาน นางเปล่งเสียงออกมาไม่ได้ ได้แต่โขกศีรษะกับพื้นเกิดเป็นเสียงดัง บุรุษผู้นั้นเห็นนางไม่เอ่ยวาจา เฝ้าแต่โขกศีรษะก็ให้นึกประหลาดใจ เจ้าเป็นสาวใช้เรือนไหน ชื่ออะไรกัน เขาถามเสียงนุ่ม สกปรกอย่างนี้ต้องมาจากเรือนบ่าวชั้นเลวแน่ อิงเย่แค้นเสียงเบาๆอย่างไม่พอใจ เห็นชุนเซียงยังก้มหน้านิ่งไม่พูดจา ก็อดเกิดไฟโทสะไม่ได้ เหตุใดเจ้าไม่พูดไม่จาสักที จะรอให้ท่านชายเจ็ดเดาชื่อเจ้าเองหรือไร อย่าเอาแต่โขกหัวจะได้หรือไม่ เจ้าตกใจจนปัญญาอ่อนหรือไงกัน ท่านชายเจ็ดถามทำไมไม่รู้จักตอบ อิงเย่ระดมคำถามไม่หยุด ยิ่งพูดยิ่งโกรธ ชุนเซียงตระหนกจนได้แต่ส่ายศีรษะ นิ้วมือสั่นระริกชี้ไปที่ปากตนเอง จากนั้นโบกมือติดๆกันเป็นสัญลักษณ์ว่าไม่ น้ำตาแทบจะไหลทะลัก อะไร บุรุษผู้นั้นเลิกคิ้วสูง มองนางอย่างอัศจรรย์ใจ จะพูดไม่ได้จริงๆหรือ ชุนเซียงผงกศีรษะติดๆกัน ในที่สุดก็มีคนเข้าใจความจำเป็นของนางเสียที นางมองไปทางท่านชายเจ็ดด้วยสายตาขอบคุณ คลี่ยิ้มเป็นเชิงตอบคำ เขาคือท่านชายเจ็ดงั้นหรือ ทันทีที่เห็นหน้าบุรุษถนัดถนี นางก็ตะลึงงัน เดิมทีนางเข้าใจว่าท่านชายเจ็ดอายุประมาณสามสิบกว่าปีเช่นเดียวกับท่านอาเจ้า หรือท่านอาชุย ไม่นึกว่าเขาจะหนุ่มปานนี้ ดูไปไม่น่าจะถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำ เขามีรูปร่างสูงโปร่ง ดวงหน้าคมคายหล่อเหลาละม้ายอิสตรี กิริยานุ่มนวลสง่างาม รอยยิ้มเปี่ยมเสน่ห์เผยแววเจ้าชู้นิดๆนั้น ทำให้นางตะลึงมองอย่างลืมตน บ่าวไพร่ในวังเจ้าต้องคอยถ่ายทอดคำสั่งเจ้านายอยู่ตลอด ปล่อยให้คนใบ้เข้ามาทำงานได้อย่างไรกัน อิงเย่ตวัดสายตามองหน้าชุนเซียงขึ้นขึ้นลงลง ทันใดนั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่า มีการรับสาวใช้ที่เป็นใบ้เข้ามาคนหนึ่งจริงๆ ข้าคิดออกแล้ว ที่แท้เจ้านี่เอง ชุนเซียงหันไปมองอิงเย่อย่างประหลาดใจ สตรีผู้นี้รู้จักนางด้วยหรือ นางจำไม่ได้ว่าเคยพบอิงเย่มาก่อน ไม่รู้ว่าอิงเย่รู้จักนางได้อย่างไรกัน เห็นอิงเย่สวมชุดแพรสีแดง สวมเสื้อกั๊กต่วนสีเขียว กระโปรงแพรจีบสีขาว แต่งตัวงามประณีต แต่งหน้าอ่อนๆน่ามอง ดูแล้วไม่เหมือนบ่าวไพร่ ไม่รู้ว่าเป็นท่านหญิงหรือว่าเป็นนางบำเรอเรือนใด เจ้ารู้จักนางด้วยหรือ ท่านชายเจ็ดหรี่ตาลงเล็กน้อย ดวงตาเป็นประกายจ้องมองชุนเซียง ผ่านแพรขนตายาว พลางเอ่ยถามอิงเย่อย่างสนอกสนใจ ดูเหมือนนางจะชื่อชุนเซียงหรืออย่างไรนี่ล่ะ ท่านย่าท่านรับตัวเอาไว้ อิงเย่นึกขึ้นได้ว่าเมื่อปีก่อนนั้น ตนได้ติดตามพระมารดาของอีจิ้นอ๋อง ไปไหว้พระที่วัดฮู่กัว หลวงจีนชราที่วัดได้ขอให้พระมารดารับตัวสองแม่ลูก ที่อาศัยอยู่ในวัดมาทำงานด้วย ตอนนั้นได้ฟังว่าคนลูกที่ชื่อชุนเซียงพูดไม่ได้ สองแม่ลูกจึงถูกส่งตัวไปทำงานจิปาถะในเรือนบ่าวชั้นเลว เจ้าชื่อชุนเซียงหรือ ท่านชายเจ็ดมองหน้าชุนเซียงแล้วเลิกคิ้วพลางกล่าวถาม ชุนเซียงรีบพยักหน้า อยู่ต่อหน้าอิงเย่ที่งามบาดตา นางรู้สึกอับอายในสารรูปของตน จนไม่กล้าเงยหน้าขึ้น เจ้าเป็นใบ้มาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า ครั้นเห็นนางรู้จักตอบรับ เขาก็ถามต่อไป ชุนเซียงกัดริมฝีปากแน่น ส่ายศีรษะช้าๆ ท่านชายเจ็ด หลวงจีนที่วัดฮู่กัวบอกว่านางเห็นบิดาถูกประหารกับตา เลยตกใจจนกลายเป็นใบ้ อิงเย่ชำเลืองมองชุนเซียงด้วยหางตา แววตานั้นไม่ได้บ่งบอกความรู้สึกเป็นมิตรแต่ประการใด ทันทีที่ได้ยินอิงเย่เอ่ยถึงผู้เป็นบิดา ชุนเซียงก็มีสีหน้าแววตาสับสนขึ้นมาทันที อ๋อ ท่านชายเจ็ดมองชุนเซียงด้วยความสนใจยิ่งขึ้นไปอีก นางเพิ่งอายุเท่าไรกัน ทั้งผอมทั้งเล็ก ดูท่าเห็นจะไม่เกินสิบห้าปีกระมัง ตอนที่นางเห็นบิดาถูกตัดศีรษะ อายุคงน้อยยิ่งกว่านี้ไปอีกใช่หรือไม่ ณ วินาทีที่เห็นศีรษะผู้ให้กำเนิดกระเด็นออกจากร่าง เห็นโลหิตพุ่งกระจาย และเห็นเพชฌฆาตฉวยศีรษะบิดาชูขึ้นประจาน นางจะรู้สึกเจ็บปวดเพียงใดกันหนอ ข้างอิงเย่เห็นท่านชายเจ็ดมองชุนเซียงด้วยสายตาสงสารและอ่อนโยนเช่นนั้น ก็เกิดไฟโทสะพลุ่งพล่านขึ้นมาโดยแรง ชุนเซียง ข้าถามเจ้าหน่อย เจ้าสังกัดเรือนบ่าวชั้นเลวแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร มาแอบซุกซ่อนอะไรตรงนี้ เมื่อครู่เห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นหรือไม่ อิงเย่คาดคั้นถามเสียงเย็นเยียบ ชุนเซียงส่ายศีรษะปฏิเสธพลวัน ต่อให้นางเห็นก็ไม่กล้ายอมรับ ต่อให้นางเห็นอะไรเข้าก็ไม่มีทางไปโพลธนาบอกให้ใครได้กระมัง ท่านชายเจ็ดยิ้มพลางย่อเอวลง ฉุดชุนเซียงให้ลุกขึ้น ชุนเซียงได้รับความเมตตาอย่างนึกไม่ถึง ได้แต่นิ่งตะลึงมองสองมือที่ฉุดนางขึ้น มือคู่นั้นเรียวยาวขาวสะอาด น่าดูกว่ามือแตกกร้านของตนไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า ท่านชายเจ็ด นางเป็นแค่สาวใช้ชั้นต่ำจากเรือนบ่าวชั้นเลว ท่านอย่าได้ลดตัวเลย อิงเย่กัดฟันเอ่ยเตือนอย่างไม่พอใจ ข้าหยงซั่ว มีฐานะสูงส่งตั้งแต่เมื่อใดกัน เขาปลายตามองอิงเย่อย่างไม่เห็นพ้องด้วย เจ้าลืมแล้วหรือ แม่ข้าก็เป็นแค่สาวใช้ซักผ้าที่มีฐานะต่ำต้อย เด็กที่เกิดจากเมียน้อยที่เดิมเป็นแค่หญิงซักผ้า จะสูงส่งไปได้สักเพียงใด รอยยิ้มเย็นนั้นแฝงแววคับแค้นแปลกประหลาด อิงเย่เห็นประกายเย็นชาจากดวงตาคู่นั้น ก็รู้ตนทันทีว่าพูดผิดไป ท่านชายเจ็ด ท่านทราบดีว่าข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น นางร้อนใจจนแทบจะร้องไห้ ท่าทีต่างกับที่มองชุนเซียงอย่างเย่อหยิ่งเมื่อครู่ ราวกับเป็นคนละคน ชุนเซียงได้ยินว่ามารดาท่านชายเจ็ด เดิมเป็นเพียงหญิงซักผ้าจากเรือนบ่าวชั้นเลว ก็เพิ่งเข้าใจว่าเหตุใดเขาไม่มีท่าทีรังเกียจ หรือดูแคลนตนเลยแม้แต่น้อย หยงซั่ว นางแอบจำชื่อเขาไว้ในใจ ท่านย่าใกล้จะตื่นจากนอนกลางวันแล้ว เจ้ากลับไปก่อนก็แล้วกัน หยงซั่วพูดกับอิงเย่เรียบๆ ท่านชายเจ็ด อิงเย่ดูออกว่าเขาขุ่นเคือง จึงขมวดคิ้วนิ่วหน้าอย่างไม่สบายใจ นางอยากจะออดอ้อนเขาเป็นการขอโทษ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะชุนเซียงยืนเกะกะอยู่ อดไม่ได้ต้องหันไปถลึงตาใส่ ชุนเซียงตกใจจนต้องถอยหลังสองก้าว ทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ว่า ตนต้องรีบไปวัดตัวรับเสื้อผ้าหน้าหนาว พอคิดถึงว่าเสียเวลาตรงนี้ไปมาก ไม่แน่ว่าพ่อบ้านหวัง อาจจะวัดตัวสาวใช้คนอื่นเพื่อแจกเสื้อผ้าไปหมดแล้ว และอาจลงกุญแจห้องโกดังเรียบร้อย นางก็ร้อนใจอยากจะรีบไปให้เร็วที่สุด ยังไม่รีบไปตอนนี้ ปีนี้เห็นจะไม่มีเสื้อผ้าหน้าหนาวใส่แน่ แต่ชุนเซียงไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่สามารถเอ่ยปากอธิบาย นางร้อนใจจนรีบคุกเข่าลง โขกศีรษะให้หยงซั่วดังๆ จากนั้นผุดลุกขึ้น ตั้งท่าวิ่งหนีไปทางห้องโกดังอย่างรวดเร็ว หยงซั่วมองเงาหลังนางที่ค่อยๆวิ่งจากไป ให้นึกสงสัยว่านางจะรีบไปที่ใดกัน บ่ายวันนี้พ่อบ้านหวังจะวัดตัวสาวใช้เพื่อแจกเสื้อผ้าหน้าหนาว ข้าคิดว่านางคงจะรีบไปโกดังเป็นแน่ แต่ว่าไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว สงสัยคงต้องถูกพ่อบ้านหวังตำหนิเอาเสียด้วย อิงเย่ยิ้มเย็นชา งั้นหรือ สาวใช้ใบ้นางนี้ทำให้หยงซั่วรู้สึกสนใจขึ้นมา ข้าจะไปดูหน่อย ท่านชายเจ็ด อย่าได้สนใจเรื่องของนางเลย อิงเย่นึกขุ่นเคืองจนขยี้เท้าเร่าๆ อย่าหึงกระทั่งแม่หนูน้อยคนนี้เลยนะ หยงซั่วหัวเราะพลางจับปลายคางนางเบาๆ รีบกลับไปเถิด ท่านย่าตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นเจ้า จะแก้ตัวไม่ได้เสียเปล่าๆ พอพูดจบเขาก็หันกายสาวเท้ายาวๆก้าวจากไป ทิ้งอิงเย่ยืนกัดริมฝีปากอย่างไม่พอใจอยู่ที่เดิม หยงซัวเดินอย่างรวดเร็วไม่กี่ก้าว ก็เห็นชุนเซียงเดินอยู่ข้างหน้า เขาสังเกตการอยู่ไกลๆ เห็นนางเหลียวซ้ายแลขวา พยายามคลำหาทาง สีหน้าร้อนอกร้อนใจ ก็ให้นึกขำขึ้นมา ชุนเซียงเดินจนสุดทางโรยกรวดแล้ว ก็หันไปทางขวามือ พอเห็นสระน้ำกับโกดังจึงยิ้มออกมาได้อย่างสบายใจ รีบเดินแกมวิ่งไปยังโกดัง พ่อบ้านหวังกำลังลงกุญแจโกดัง พอได้ยินเสียงฝีเท้าก็หันหลังกลับไปดู เห็นชุนเซียงวิ่งหอบเข้ามาใกล้ ก็ทำหน้าเคร่ง ลงกุญแจต่อไปจนเสร็จ ชุนเซียงเห็นพ่อบ้านหวังไม่สนใจตน ก็ไปฉุดชายเสื้อเขาไว้อย่างร้อนใจ ทำอะไร พ่อบ้านหวังปัดมือนางออกอย่างรังเกียจ ราวกับว่ากำลังปัดแมลงสกปรกออกจากตัว มาอะไรกันตอนนี้ จะให้ข้ารอรับใช้เจ้าคนเดียวหรือไง ท่ามากไม่น้อยเชียวนะ ชุนเซียงสั่นศีรษะพลวัน พยายามทำท่าทางเพื่ออธิบาย ไม่ต้องมาใช้ภาษามือกับข้า ข้ายังมีธุระอื่นอีก ไม่มีเวลาว่างมารับใช้เจ้า พ่อบ้านหวังไม่มองหน้านางแม้แต่แวบเดียว ถือพวงกุญแจเดินออกไป ชุนเซียงเดินตามพ่อบ้านหวังไปอย่างจนปัญญา สายตาที่มองตามหลังไปนั้น มีแวววิงวอนน่าเวทนา ดวงตาแดงก่ำ นางอยากขอโทษ อยากอธิบายว่าตนหลงทางจึงมาช้า แต่พูดออกมาไม่ได้สักคำ นางโกรธที่ตนเองไม่ได้เรื่องถึงขนาดนี้ แม้แต่การเอ่ยปากพูด ซึ่งเป็นเรื่องง่ายที่สุดก็ยังทำไม่ได้ จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแค่นี้ยังไม่มีปัญญาทำ ชุนเซียง ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้เล่า ภรรยาเจ้าเล่อเดินอ้อมออกมาจากบริเวณสระน้ำ พอเห็นนางก็ร้องถามอย่างประหลาดใจ ชุนเซียงเห็นเทวดามาโปรด รีบวิ่งไปหาภรรยาเจ้าเล่ออย่างดีอกดีใจ ทำมือทำไม้อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ภรรยาเจ้าเล่ออยู่ร่วมกับนางมาปีกว่า เพียงครู่เดียวก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด พ่อบ้านหวัง นางวิ่งไปดักหน้าพ่อบ้านหวังไว้ กล่าวอย่างมีอารมณ์ว่า ชุนเซียงมาช้าเพราะหลงทาง ท่านไม่ให้นางรับเสื้อหนาว แล้วหน้าหนาวปีนี้นางจะอยู่ได้อย่างไรกัน อยู่อย่างไร ปีที่แล้วอยู่อย่างไร ปีนี้ก็อยู่อย่างนั้นสิ ให้นางใส่เสื้อนวมเก่าของปีที่แล้วก็แล้วกัน พ่อบ้านหวังปลายตามองภรรยาเจ้าเล่อแวบหนึ่ง แล้วกล่าวอย่างไม่มีเยื่อใย ภรรยาเจ้าเล่อพยายามข่มอารมณ์โกรธ ปั้นหน้ายิ้มแย้ม พ่อบ้านหวัง เสื้อนวมเก่าของนางจะใส่ปีหน้าก็เล็กเกินไปแล้ว เด็กกำลังโตนะ ท่านก็ผ่อนผันหน่อยเถิด เห็นแก่หน้าข้า อภัยให้นางสักครั้งได้หรือไม่ เฮ้อ เห็นแก่หน้าเจ้า พ่อบ้านหวังขมวดคิ้วยิ้มเย็นชา เจ้านึกว่าตัวเองมีหน้าสักเท่าไรกันเชียว ภรรยาเจ้าเล่อไม่ได้มีหน้ามีตาอะไร แต่ไฟโทสะของนางเรียกได้ว่ากำลังจะระงับไม่อยู่แล้ว หากหน้านางไม่ใหญ่พอ แล้วข้าล่ะ เสียงทุ้มนุ่มนวลแฝงอารมณ์ขันกังวานขึ้น ท่านชายเจ็ด ครั้นพ่อบ้านหันตามเจ้าของเสียงมา ก็ตกใจรีบทำความเคารพ บ่าวคารวะท่านชายเจ็ด เหตุใดท่านชายเจ็ดจึงมาที่นี่เล่า ชุนเซียงกับภรรยาเจ้าเล่อต่างรีบย่อกายคารวะ ทั้งสองมองหยงซั่วด้วยสายตาฉงน ภรรยาเจ้าเล่อเคยเห็นหน้านายน้อยผู้นี้เพียงไม่กี่ครั้ง ทุกครั้งที่เห็นก็รู้สึกว่าเขาสูงขึ้นอีกแล้ว คราวนี้พอได้เห็นก็พบว่าหยงซั่วไม่เพียงสูงใหญ่ แต่ยังมีความเป็นบุรุษมากขึ้นอีกด้วย ชุนเซียงนึกไม่ถึงว่าหยงซั่วจะตามนางมาถึงที่นี่ ดวงตากลมโตทั้งสองเบิกกว้างมองเขาอย่างงวยงง พอสบสายตาที่เขาขวาดผ่าน ก็อดหน้าแดงต้องก้มหลบมิได้ ไม่ทราบว่าพ่อบ้านหวังจะเห็นแก่หน้าข้า ช่วยเปิดโกดังหยิบเสื้อผ้าหน้าหนาวให้ชุนเซียงหน่อยได้หรือไม่ หยงซั่วยิ้มบางๆพลางถาม เรื่องนี้ พ่อบ้านหวังกลอกตาไปมา ท่านชายเจ็ดเป็นท่านชายคนเล็กในวังเจ้า ความที่มารดาเดิมเป็นเพียงบ่าวซักผ้าต่ำต้อย จึงทำให้เขามีฐานะลักหลั่นอยู่ในวัง เหนือขึ้นไปมีท่านชายอีกหกคนคอยกดขี่ เรียกได้ว่าแทบไม่มีศักดิ์ฐานะอะไรในวังนัก บ่าวไพร่ทั้งหลายแม้จะเรียกขานว่าท่านชายเจ็ด แต่ไม่ได้เคารพดุจเดียวกับที่เคารพท่านชายอีกหกคน อะไรกัน พ่อบ้านหวังจะไม่เห็นแก่หน้าข้าเลยเชียวหรือ หยงซั่วไม่มีท่าทีขุ่นเคือง ซ้ำยังยิ้มบางๆพลางกล่าว หากท่านชายเจ็ดมีบัญชา บ่าวย่อมไม่อาจโต้แย้ง แต่ทว่าท่านอ๋องให้บ่าวปกครองบ่าวไพร่ร้อยกว่าชีวิตในวัง ทุกสิ่งต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ จึงจะสามารถปกครองคนได้ อย่าว่าแต่เรื่องของเรือนบ่าวชั้นเลว ไม่ควรที่ท่านชายเจ็ดจะลดตัวมาเกี่ยวข้อง พ่อบ้านหวังเข้าวังเจ้ามาตั้งแต่หยงซั่วยังไม่เกิด จึงหาเหตุมาข่มทับให้จงได้ หยงซั่วพยายามข่มโทสะ ใบหน้านั้นยังคงประดับด้วยรอยยิ้มนุ่มนวล ชุนเซียงมาช้า เพราะข้าทำให้นางเสียเวลาระหว่างทาง หากการที่ข้าขอให้พ่อบ้านหวังไขกุญแจโกดังใหม่ เป็นเรื่องที่ยุ่งยาก ข้าก็คงได้แต่ไปเที่ยวขอเสื้อนวมเก่าจากสาวใช้ต้นห้องเรือนต่างๆ มาให้ชุนเซียง ไม่แน่ว่าอาจจะได้มากกว่าที่พ่อบ้านหวังจะต้องให้นางเสียอีก หนำซ้ำเนื้อผ้าก็คงจะดีกว่ามาก เขากล่าวขู่ด้วยน้ำเสียงไพเราะนุ่มนวล พ่อบ้านหวังหน้านิ่งไป ทุกคนต่างรู้กันดีว่า ท่านชายเจ็ดผู้นี้มีใบหน้างามคล้ายอิสตรี เป็นที่ชื่นชอบของสตรีในวังมากเพียงใด นับตั้งแต่พระมารดาของอีจิ้นอ๋อง ผู้เป็นย่าของท่านชายเจ็ดเอง ลงไปถึงสาวใช้เรือนบ่าวชั้นต้น ต่างก็พากันรักท่านชายเจ็ดเป็นนักหนา โดยเฉพาะสาวใช้เรือนต่างๆ ยิ่งหลงไหลท่านชายเจ็ดกันจนเรียกได้ว่าโงหัวไม่ขึ้น หากเขาเอ่ยปากขอ ไม่มีใครไม่ยอมให้ เกรงแต่เขาจะไม่รับเสียเท่านั้น ครั้นนึกไปถึงว่า ยงซั่วอาจหาเสื้อผ้าเก่าของสาวใช้ต่างๆมาได้ง่ายดุจพลิกฝ่ามือ ท้ายที่สุดแล้ว หากชุนเซียงซึ่งเป็นบ่าวในเรือนบ่าวชั้นเลวได้สวมเสื้อผ้าชั้นดีของสาวใช้ชั้นสูง ตนเองจะเอาหน้าไปวางไว้ที่ไหน กฎระเบียบของวังมิวุ่นวายไปหมดหรอกหรือ ท่านชายเจ็ดมีบัญชาเช่นนี้ มีหรือที่บ่าวจะไม่เชื่อฟัง พ่อบ้านหวังฝืนยิ้ม ในใจก็นึกสวดส่ง ท่านชายน้อยผู้นี้ดูจะเจ้าชู้เสียจริง สาวใช้เรือนบ่าวชั้นต้นตกเป็นทาสเสน่ห์ไปจนหมดสิ้น แม้แต่เด็กรับใช้เรือนบ่าวชั้นเลวก็ยังไม่ละเว้น เช่นนั้นก็รบกวนพ่อบ้านหวังแล้ว รอยยิ้มของหยงซั่วยิ่งดูอบอุ่นขึ้นไปอีก ท่านชายเจ็ดอย่าได้เอ่ยเช่นนี้ บ่าวไม่อาจรับได้ พอเห็นรอยยิ้มนั้น พ่อบ้านหวังก็รู้สึกเก้กังพีลึก ชุนเซียง ตามข้ามา ว่าแล้วก็หันมาตวาดชุนเซียง ชุนเซียงมองหยงซั่วอย่างสำนึกบุญคุณ ก้มหน้าเดินตามพ่อบ้านหวังไปยังโกดัง พ่อบ้านหวังหยิบสายวัดมาวัดตัวนาง จากนั้นก็เปิดตู้หยิบเสื้อตัวใน เสื้อตัวนอก เสื้อคลุมทับ เสื้อกั๊ก เสื้อนวม และถุงเท้าออกมาอย่างละสามชุด แล้วยกมายัดใส่สองมือนาง ไปได้แล้ว พ่อบ้านหวังเอื้อมมือไปผลักหลังนางเบาๆ ชุนเซียงหอบเสื้อผ้ากองโตเดินออกมาจากโกดัง พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นภรรยาเจ้าเล่อเดินเข้ามา ส่วนหยงซั่วนั้นหายไปเสียแล้ว ชุนเซียงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น นางยังไม่ได้ขอบคุณเขาเลย เสียดายว่าตอนนี้นางไม่สามารถเปล่งเสียงได้ ไม่ทราบว่าเมื่อไรจึงจะสามารถเอ่ยปากบอกเขาได้ว่า ขอบคุณ ลมหนาวพัดกรีดผิว กายนางสั่นสะท้าน ฤดูหนาวอันน่ากลัวกำลังจะย่างกรายมาแล้ว จบตอนที่สามแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป